ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ เป็นผู้ประกอบการใหม่ ปรับแทบจะทุกวันนะคะ ปัญหาเข้ามาทุกวัน เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ เปิดได้ประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆถึง สอง เดือนค่ะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เราเป็นก็คือเรากำลังขายเมนูราดข้าว เมนูส้มตำ และก็เมนูอาหารอีสานค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านเนี้ยเกิดจากอะไร ตอนนั้นทำไมถึงเป็นเมนูพวกนี้อะคะ
เป็นเพราะว่าเราชอบกินส้มตำ <laughs> แล้วเราก็ชอบอาหารอีสาน แล้วเราก็อยากได้ รสชาติที่เปิดประสบการณ์การกินอีกรูปแบบหนึ่งละกัน อันนี้คือต้องพูดตรงๆเป็นเป็นผู้ประกอบการใหม่แบบมือใหม่ที่จะที่ประกอบการทำธุรกิจอาหารนะคะ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เหนื่อยยากเราอะปรับทุก ปรับปรับแทบจะทุกวันนะคะ ปัญหาเข้ามาทุกวัน คือตอนแรกถ้าพูดถึงวันแรกที่เปิดร้านอะไม่ใช่เป็น ร้านอาหารอีสานเต็มตัวค่ะ เหมือนเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยว่า เราเป็นอะไรอะค่ะ แต่เราแค่อยากได้กินอะไรอร่อยอร่อยประมาณนี้ค่ะ เมนูอะเปลี่ยนทุกอาทิตย์ค่ะ จริงๆอะเราเปลี่ยนอะเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นและตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นเหมือนอารมณ์ว่าครั้งแรกที่มาทำอะเราไม่ได้รู้ว่าใครเป็นแบบไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหมายถึงฐานลูกค้านะคะ คือคือเหมือนอารมณ์ว่าเราลองผิดลองถูกอะค่ะแล้วการลองผิดลองถูกอะมันคือการลงทุนด้วยเราก็เสียหายเยอะแล้วเราก็ยังได้อะไรที่ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นสุดอะค่ะก็คือคำหาลู่ทางเอาผู้มีประสบการณ์หลายๆคนมาช่วยประมาณนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ลงตัวสักทีจนกระทั่งมาเจอ โครงการของอีจันกับแมคโครอะค่ะ เลือกเป็นสารพัดน้ำจิ้มค่ะ
ทำไมคะต้องเป็นสารพัดน้ำจิ้ม
เพราะว่าเพราะว่าเรามองว่าสารพัดน้ำจิ้มมาตอบโจทย์กับร้านที่เราต้องการ เพราะว่าเรามองว่าสารพัดน้ำจิ้มมาสามารถดัดแปลงเมนูอาหารได้อีกตั้งหลายเมนู ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมาก <laughs> เอ่อตอนที่เชฟสอนมี ซอสผัดค่ะ มีน้ำจิ้มแจ่ว มีน้ำยำ มีซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ คือเชฟอะสอนตั้งแต่ ตั้งแต่ขั้นเบสิก ถึงขั้นวิธีการลดต้นทุน แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมอะค่ะ ซึ่งจริงๆอะเป็นเรื่องที่ที่เราอะมองข้าม แต่ว่าสำคัญในการประกอบธุรกิจอาหารนะคะ ซึ่งเชฟอะเหมือนพยายามเตือนสติตรงนี้ให้ผู้ประกอบการใหม่ๆทุกคนอะ ได้ประยุกต์ให้มันเข้ากับสถานการณ์นะคะ แล้วก็คือเชฟอะเริ่มจากตรงนี้ และทีนี้เชฟก็ทำอาหารให้ดูค่ะ โดยที่ตอนแรกอะตอนที่เชฟทำอะเราก็เหมือนยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เราก็ดูก็ชิม บางทีก็รู้สึกมันเข้มไป รู้สึกว่ายังไม่ยังไม่ตอบโจทย์อะค่ะ จนกระทั่งเชฟอะเอาเบสน้ำจิ้มที่ตัวเองทำอะค่ะ แล้วก็เอามาประยุกต์กับอาหาร ได้หลายเมนูมากๆ และทุกอย่างอร่อยระดับแบบภัตตาคารอะ <laughs> หนูยังตกใจเลย
บอกว่า หลักสูตรน้ำจิ้มนะครับ หลักสูตรน้ำจิ้มเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดคือการต่อยอดย้ำนะครับ หลักสูตรน้ำจิ้มดีที่สุดในการต่อยอด พอพอแปลงแปลงมาเป็นตัวซอสแล้วมันก็จะ
อร่อย
drop ลง
ใช่
เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนแรกมัน
เข้าใจว่าทำไมชิมแล้วมันขึ้นหัวหมดเลย
ตอนแรกหนัก
เยี่ยมเลยค่ะ อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง
คือเขาจะมีความเข้าใจในเรื่องของแม่ซอสมากขึ้น แล้วก็ทำอาหารถูกทาง แล้วก็ทำอาหารได้ไวมากขึ้นครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาทำน้ำจิ้มหรือน้ำซอสนะครับ เราได้มาตรฐานคงที่แล้วล่นระยะเวลาในการทำงานได้ง่ายขึ้น
เนี่ยได้สูตรน้ำจิ้มอะไรมาบ้าง
เอ่อตอนที่เชฟสอนมีซอสผัดค่ะ มีน้ำจิ้มแจ่ว มีน้ำยำ มีซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ
รวมๆแล้ว
ห้าอย่าง
ห้าอย่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งห้าอย่างเนี้ยแต่ละอย่างอะเชฟเอาไปประยุกต์ได้ หมดเลย อย่างเช่นอะยกตัวอย่างเช่นน้ำจิ้มหมูกระทะ เชฟเอาไปทำซอสผัดสุกี้
อือฮึ
ทำสุกี้แห้ง อร่อยมาก <laughs> ไม่เคยกินสุกี้แห้งอร่อยขนาดนั้นเลย
ไม่มีอะไร drop เลยอะ
ไม่มีอะไร drop เลย
สุดยอด จริง ไม่มีอะไร drop เลย base มันแน่น
นี่
เนาะ
ประทับใจมากแล้วก็มองว่าเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่แบบสิ่งที่เราต้องการนะคะมันคือความหลากหลายและความเขาเรียกว่าการประยุกต์อะให้มันให้มันเป็นเราอะค่ะ คือหนูจะบอกว่ามันใช้ได้จริงมากๆ มองว่าสารพัดน้ำจิ้มมาตอบโจทย์กับร้านที่เราต้องการ เพราะว่าเรามองว่าสารพัดน้ำจิ้มมาสามารถดัดแปลงเมนูอาหารได้อีกตั้งหลายเมนู ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมาก <laughs>
อย่างเช่นร้านเราอย่างเงี้ยไก่ย่างก็คู่กับน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ แล้วก็เราขายในอนาคตอะค่ะเราแพลนว่าเราอาจจะขายยำ
อือฮึ
ซึ่งเรารู้สึกว่ายำอะเราก็ยังไม่แม่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วน้ำจิ้มมาประยุกต์ได้อีกหลายหลายอย่างเลย ก็เลยเรื่องเรียนสารพัดน้ำจิ้ม
ในร้าน ในร้านพี่เนทเนี่ย อะไรบ้างที่ต้องกินกับน้ำจิ้ม
อือฮึ อ่ะอย่างแรกคือไก่ย่างค่ะ ซึ่งไก่ย่างอ่ะเรามีเป็นทั้งไก่ย่างเป็นเป็นน่องค่ะ แล้วก็มีเป็นข้าวไก่ย่าง ซึ่งอันนี้กินกับน้ำจิ้มอยู่แล้ว แล้ว
น้ำจิ้มตัวไหนเอ่ย
น้ำจิ้มแจ่วนี่เลยค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะอันนี้เบสอะค่ะ เราเอามาจากที่เราเรียน อันนี้เราเป็นเมนูใหม่ที่เราได้มาจากการไปเรียนกับเชฟเลยค่ะ เป็นผัดหมี่ค่ะ
อือหือ
ก็คือเราใช้เบส พยายามใช้เบส แบบที่เชฟสอนแล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับผัดหมี่ใหม่ของเรา ลงตัวมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ชัดเจนว่าเรา ดียังไงอร่อยตรงไหน บอกเลยว่าของแท้ <laughs> เอาอะไรมาไม่ปัง <laughs> ปังอยู่แล้วใช่
มันดีขนาดนี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอร่อย เขาเรียกว่าเป็นร้านส้มตำร้านอาหารอีสานที่รสเลิศสุดในธรรมศาสตร์เรา confirm เลย
confirm มาแล้วนะธรรมศาสตร์รังสิต
<laughs> ใช่ค่ะ อยากให้ลองชิม แซ่บตั้งแต่คำแรก
จริงเหรอ
ใช่ บอกเลยว่าของแท้ ของแท้